สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะใครที่กำลังมองหารถนะครับที่ผ่อนตกประมาณนะครับ สี่พัน กว่าบาทนะผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ กับ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ปี สองพันสิบสอง สีดำนะครับผม ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมลูกค้าเครดิตดีนะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์ออกรถไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้านะครับเป็น multi reflector นะครับโคมไฟนี่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ ผมเป็นสีเทานะครับ แล้วก็คิ้วนะครับจะเป็นสีโครเมียมนะฮะนี่นะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับ ให้ดูช้าๆนะครับ ผมนี่นะฮะ ไฟด้านข้างนะครับ ผมนี่เลยสวยๆแบบนี้นะฮะ ขอบ ไม่แตกนะครับ ผมนี่นะฮะหน้าหน้าไฟนะครับ ใสๆแบบนี้นะฮะ นี่นะครับดู ด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ รถสีดำนะครับ ผมสวยๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ผมนี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผม ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะฮะด้านหน้าจะเป็นระบบดิสเบรกให้ด้วยนะครับผมดอกยางเหลือๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ผมก็เลี้ยวอยู่ตรงแก้มนะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกข้างให้ด้วยนะครับนี่นะฮะ พาเดินดูรอบรถก่อนนะครับ ผมกระจกเดิมจากโรงงานนะครับนี่นะฮะ ทุกบานนะครับ ผมรถคันนี้นะครับ ไม่มีการชนนะครับพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับล้อแม็กเหมือนกันนะครับขอบ สิบห้า เหมือนกันนะฮะแต่ด้านหลังจะเป็นระบบดัมเบรกนะฮะนี่นะครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ ไฟท้ายนะครับนี่นะฮะให้ดูเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ผมนี่นะฮะ สวยๆแบบนี้นะฮะ ด้านหลังนะครับ นี่เลยสวยๆนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ผมใครที่ตั้งงบ ผ่อนนะครับผมประมาณ สี่พัน กว่าบาท ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ นี่นะฮะให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ผมภายในคันนี้นะครับ สวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราพาเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของด้านหน้านะครับ ผมนี่เลยนะกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกออโต้ด้านคนขับนะระบบ central lock นะครับผม ปรับกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ผมซ้ายขวาแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดหูกระจกให้นะครับ ผมนี่นะครับ สภาพรถนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ ผม คอนโซลสวยๆแบบนี้นะฮะ แผงแอร์นะครับ สมบูรณ์นะครับ ผมวิทยุมีให้นะครับ นี่นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ แบบขั้นบันไดนะครับ ตามสโลแกนของโตโยต้าจะเป็นอย่างนี้นะฮะแผงประตูนะครับ สวยๆนี้เลยนะครับผม ผมด้านบนเป็นไง สวยสะอาดใสๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ สวยๆเลยนะครับ ผม เบาะนะครับ เป็นเบาะ หุ้มนะเป็นเบาะผ้าหุ้มนะฮะสี บางคนเรียกสีครีมบางคนเรียกสีสีเบจอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะไม่แตกนะครับ ผมสภาพเดิมนะครับ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานมาให้นะครับ นี่นะฮะ เบาะหลังนะครับ นี่นะฮะดูเลยนะครับ ผม สภาพใหม่ๆแบบนี้นะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ แล้วก็เบาะสวยด้วยนะครับผมนี่นะฮะ ข้างบนนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระโปรงท้ายกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของกระโปรงท้ายกันบ้างนะฮะ Vios ท้ายกระโปรงนะฮะกว้างมากๆนะครับผมสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆนะครับผมนี่นะฮะด้านล่างเป็นยางอะไหล่ให้นะครับผมนี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายฝาท้ายเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับนี่นะฮะหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท้ายเดิมนะครับผมนี่เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะซอกมุมนะฮะทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเม็ดองเม็ดอาร์ค เรียงสวยๆแบบนี้นะครับ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่ฮะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะฮะสวยๆเดิมๆโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับ มาถึงในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องนี้ห้องเครื่องเดิมนะครับ จากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะ เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะครับผมเครื่องไม่มีน้ำมันเยิ้มแต่อย่างใดนะฮะแล้วก็ ตัวถังเดิมนะครับนี่นะฮะเม็ดอาร์คเรียงครบสวยๆแน่นๆเงี้ยตรงเบ้าโช้คนะครับผมนี่นะหัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะตามมก อยู่นะครับผม นี่ฮะแล้วก็มีตาโลโก้โตโยต้าด้วยนะครับนี่นะฮะเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะเดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อต เดิมนะครับผมนี่ฝั่งนี้ก็เดิมหมดนะฮะ เดี๋ยวเราไปอยู่กันช่วงสุดท้ายของคลิปครับผม มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะครับผมใครที่กำลังมองหารถยนต์นะครับ ใช้สักหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ มีงบประมาณในการผ่อนต่อเดือนนะประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ กับ Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ปี สองพันสิบสอง สีดำนะครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้าที่มีเครดิตที่ดีนะครับ สามารถฟรีดาวน์ออกไปได้เลยนะครับผมแล้วก็รถคันนี้นะครับสามารถออกได้ทุกอาชีพนะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมใครที่จะดูรถตัวจริงนะก็เข้ามาดูได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผมซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับ หรือไม่ก็โทรมาสอบถามผมก็ได้นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ